JETTS Fitness ยกทัพพาร์ทเนอร์และสื่อมวลชน จัด Jetts NEON Party ร่วมกิจกรรมปาร์ตี้สุดชิคสลายไขมัน ปลดล็อกจากช่วงโควิด สิบเก้า มาได้สักพัก JETTS Fitness แบรนด์ดังจากออสเตรเลียเจ้าของสถิติแบรนด์ฟิตเนสที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทย สามสิบเก้า สาขา ทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด ถือฤกษ์งามยามดีวันที่ เก้า เดือน เก้า ชวนสมาชิกชาวฟิตเนสทั้งเก่าและใหม่ พร้อมด้วยพาร์ทเนอร์และสื่อมวลชน ร่วมกิจกรรมออกกำลังกายสลายไขมัน ภายใต้ปาร์ตี้เล็กๆ แสนอบอุ่น JETTS NEON Party มิสเตอร์เดนแคนเบล ผู้จัดการประจำประเทศไทยของ JETTS Fitness ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล่าวว่าปกติเจ็ตจะมีกิจกรรมทำกับสมาชิกอยู่เป็นประจำ เพื่อสร้างความสนุกสนานให้เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เป็นสังคมที่สร้างภูมิร่วมกันทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพ และการมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น จะเห็นได้ว่าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย ก็เริ่มมาออกกำลังกายกันแล้ว เพราะมันไม่ใช่แค่เทรน แต่มันคือวินัยที่ทุกคนกำลังวางระบบระเบียบเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายตัวเอง สำหรับ Jetts NEON Party ครั้งนี้ เราได้ชวนสมาชิก พาร์ทเนอร์และสื่อมวลชน มาออกกำลังกายกันที่ Jetts Back สาขาเดอะปาร์คพระรามสี่ มีเกมการแข่งขันออกกำลังกายในโปรแกรมต่างๆ ทั้งเบาบ้าง หนักบ้าง แต่เน้นที่สร้างความสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็น J Series Exclusive Class คลาสการออกกำลังกายที่เป็นที่นิยมของหนุ่มสาวสายรักสุขภาพทั่วโลก มีเฉพาะที่ JETTS Fitness เท่านั้นค่ะ